มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ จากวันที่หนึ่งถึงห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม แม่หมอจะมาบอกทุกห้าวันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาววันจันทร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ นี่คือพลังงานชาววันจันทร์ เริ่มจากวันที่หนึ่งพฤษภา ต้นเดือนคุณก็ได้พลังงานดีๆ ไพ่เดอะซันค่ะ เป็นวันที่คุณรู้สึกสดใส เรื่องเครียด เรื่องหม่นหมองต่างๆ ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เหมือนยามเช้ารุ่งอรุณที่รับแสงสว่าง ความคิดก็เป็นไปในด้านบวก คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ ทั้งจิตใจความรู้สึกสดใส ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ความเครียด ความเหนื่อย วันนี้ทุกอย่างจะดีตลอดทั้งวันค่ะ บางคนอาจจะมีข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นการงาน ได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับข่าวดี การเรียนก็เรียนได้ดี หรือว่าสำเร็จเรียบร้อย มีผลการเรียนที่ดีมากๆ การเงิน ความรัก สุขภาพ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เป็นวันที่ดีของชาววันจันทร์เลยนะคะ ตลอดทั้งวัน มาถึงวันที่สองพฤษภา <coughs> ขออภัยค่ะ คุณได้ไพ่เดอะมูน ก็ยังมีความวิตกกังวลวันนี้ เกิดจากการคิดปรุงแต่งของตัวเอง จากเรื่องที่ได้ยินมา หรือดูข่าวอย่างนี้นะคะ คุณก็เอามาคิด มากังวล ซึ่งมันไม่มีอะไร มันเกิดจากจิตใต้สำนึกของคุณ ในวันนี้ มีบรรยากาศ หรือว่า ปรุงแต่งคิด คิดเอาเองอย่างนี้นะคะ แล้วก็กังวลใจไปเอง ถ้าเรื่องการเรียนคนเรียนก็ ก็เป็นความกังวล กลัวไม่ผ่าน กลัวมีปัญหา ถ้าเรื่องความรักก็หวาดระแวง ไม่ไว้ใจเขา คือเราคิดไปเองค่ะ ก็เลยเกิดความกังวล มาถึงวันที่สามพฤษภา คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วย วันนี้ มีความรู้สึก เบิกบานแจ่มใสเหมือนเหมือนวันที่หนึ่งเลยค่ะ หนึ่งถ้วยไพ่ความรัก หัวใจเบิกบาน คุณได้สิ่งของมาใหม่นะคะ บางคนได้บ้านใหม่รถใหม่ของใช้ใหม่ เป็นของที่คุณถูกใจ เป็นของที่คุณชอบ คุณรัก เป็นวันหนึ่งที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์ค่ะ มาถึงวันที่สี่นะคะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ ราบรื่นค่ะ ไพ่ใบนี้ตลอดทั้งวัน เดินทางไปไหนก็สุขกายสุขใจ ติดต่อเจรจาก็ราบรื่น ความรัก ก็เป็นไปด้วยดี คนที่เรียนก็ผ่านนะคะ การเรียนการสอบ คนทำงานทำธุรกิจ ก็มีชื่อเสียงด้านดีค่ะ เป็นวันที่คุณมีความสุขตลอดทั้งวัน วันที่ห้าพฤษภาคมค่ะ ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่เดวิล ไพ่กิเลสมนุษย์นะคะ ใบนี้ มนุษย์ทุกคนมี รักโลภโกรธหลง อยากมีอยากได้อยากเป็นในตัวทุกคน แต่ว่าจะมากหรือน้อยต่างกันไป วันนี้คุณยังมีสิ่ง ที่ ติดค้างอยู่ ทำยังไม่เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่า ภารกิจ ใดๆก็ตาม มันยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้ยังต้องทำต่อไป เป็นวันที่คุณ คร่ำเคร่งมุ่งมั่นเครียดกับสิ่งที่คุณทำ ยังไงคุณต้องทำให้ได้ ไม่ว่าจะจะอย่างไรต้องให้สำเร็จ ให้ผลดีค่ะ กับคนที่ มุ่งมั่น แต่ก็ขอให้ระวัง อารมณ์และก็จิตใจให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและก็ศีลธรรม เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาด ไพ่ใบนี้ตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว คุณจะทำให้สำเร็จแล้วก็ออกมาได้ดีค่ะ แต่ขอให้เป็นการมุ่งมั่นในทางที่ถูกที่ควร สิ่งที่ต้องระวังคือ ระวังอารมณ์โกรธนะคะ แล้วก็ เกี่ยวข้อง ถ้าคุณไปเกี่ยวข้องกับ อบายมุข ก็จะถอนตัวลำบากนะคะ ขอให้คิด ยับยั้งชั่งใจค่ะ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันจันทร์ในห้าวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือร้าย มันก็แค่หนึ่งวันเดี๋ยวก็ผ่านไป การเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันเป็นเรื่องธรรมดา แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ เหมือนเดิมนะคะ แม่หมอขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ